สวัสดีครับตบมือ เอาใหม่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 ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ ตบมือ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม สวัสดีครับผมตบมือ เฮ้ยเอาใหม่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 
กูไปถ่ายแม่งนะสัตว์
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้จากที่คลิปที่แล้วของหวาน คลิปที่แล้วของหวาน10อันดับ ของหวานใช่ไหมวันนี้ก็คือผลตอบรับอันดังสนิท นะวันนี้เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ ตอนเด็กๆอ่ะตอนที่เด็กๆอ่ะเคยกินพวกซีเรียลใช่ไหม แล้วแม่งแบบว่าตอนนั้นซื้อซีเรียลมาที่นมแม่งหมดเว้ย แล้วคือวันนี้เราจะมา จัดอันดับ ของที่กินกับซีเรียล จะมี10อันดับที่กินกับซีเรียล ว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นสตูดิโอของเราใหม่ใกล้เสร็จแล้ว ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยวันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงวันนี้ โกโก้ครั้น กินอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่นมแม่งจะเป็นยังไงวันนี้ แม่ง ยังไม่รู้เลยสนุกมันแน่นอนเจอกันเดี๋ยวไปซื้อของกัน ครับตอนนี้ก็คือว่าเราจะมาซื้อเครื่องดื่มที่เราจะไปทำกันในนี้เราอยู่หน้าเซเว่นนะคือว่าเซเว่นเขาให้ถ่ายไม่ได้คือวันนี้ เราเจอผู้โชคดีคนหนึ่งเราจะถามว่าเวลามาเซเว่นเนี้ยสิ่งที่แบบว่าเราคิดไม่ออกอะที่เราอยากกินอะคืออะไรที่คิดไม่ออกเลยที่เราอยากกินอะ
อืม แอนวิทอะ
แซนด์วิชเป็นแซนด์วิชนะครับผมวันนี้จะมีบัตรกำนัลมาให้100
ฮะ
ถ้าตอบถูกนะ ให้100เป็นคนเราเป็นคนประเทศไทยใช่ป่ะ
ฮะ
ประเทศไทยนะแล้วเราธงชาติเราเคยเห็นธงชาติประเทศไทยใช่ป่ะ
ฮะ
ธงไตรรงค์ประเทศไทยนะเราไม่ต้องพูดนะว่ามีกี่สีรู้มีกี่สีใช่ป่ะ
รู้ รู้
โอเคเราถามง่ายๆเลย100 บาทจริงๆเราถามว่าเซเว่นนี้เปิดมากี่ปี
หืมหืม อืมเซเว่นเนี่ยเหรอ ประมาณ6 ปีอะฮะ
6-7 ปีใช่ป่ะ
ฮะ
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่ถูกไม่รู้คือเราหยอกเล่นตามภาษาแล้วบ๊ายบายให้กล้องก่อนแค่นี้แหละบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เราจะมาดูครับ10อันดับที่เราจะได้กินกับโกโก้ครั้น นี่ไง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ไม่ได้เหรอตอนนี้เราก็ได้10อันดับที่จะมากินกับโกโก้ครั้นนะครับผมนั่นก็คือ นี่ไง
ไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้เหรอเอาอีกทีอ๋อไม่ใช่ใช่ป่ะตอนนี้เราจะมาดู10อันดับนะครับที่ได้เกี่ยวกับโกโก้ครั้นวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกัน
เอาใหม่นะ เอาใหม่ดิ
นี่ไง
เอาใหม่
ไม่ถ่ายได้เฮีย คลิปนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรก็คือเราจะแบบทำการแบบมีสปอนเซอร์หน่อยนะจริงๆเพื่อไม่ให้คนรู้ นะก็จะมี10อันดับนี่ครับ10อันดับ ตื่นเต้นจังเลยเอา music มาตื่นเต้นเลย อ๋อ music มาครับผมวันนี้เราจะมา10อย่างนะครับกินกับโกโก้ครั้นนี่โกโก้ครั้น10อย่างเดี๋ยวเปิดเลยอย่างแรก อย่างแรกเดี๋ยวจัดให้เลยนี่โกโก้ครั้นนะครับ ประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะ โอเคมีแล้วก็อันนี้เป็นน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งซึ่งปิดสปอนเซอร์ไม่น่ารู้ไม่รู้แน่นอนว่าคือของอะไรไม่รู้ปิดสปอนเซอร์เรียบร้อย ปิดโลโก้เรียบร้อย ครับนี่เราจะให้ดูอ้าวไปขอซาวแบบเท่ๆ นะโอเคอันนี้ อันแรกนะครับ น้ำมังคุดนะจากแบรนด์หนึ่งแล้วกัน นี้ พร้อมยัง ขอแบบ ซาวแบบเท่ๆมาไป ไอ้เหี้ย มันอร่อยนะไอ้เหี้ยมันเข้าดีนะ เหี้ยมันอร่อยว่ะอันเนี้ย กินได้อันนี้ เต็ม10เต็ม10อันนี้ให้ประมาณสัก6กินได้ไปได้อันนี้ อร่อยจริงอร่อย อันนี้เป็นนมเปรี้ยว นะครับไม่มีสปอนเซอร์ปิดเรียบร้อยไม่รู้ว่าของแบรนด์อะไรไม่รู้แน่นอน นมเปรี้ยวนะครับ โอเค อันดับ2นมเปรี้ยวนะ ไปได้ป่ะนมเปรี้ยว มันนะคะ รสชาติรู้สึกแบบยำไม้มากเลยมันจุยซี่ในปากมาก ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเค อีกคำหนึ่งไม่รู้รสชาติ อันนี้ก็ ไม่รู้เลยเหมือนกันว่าคืออะไรอันนี้ เป็นวิตามินนะปิดแล้วไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรไม่รู้แน่นอน โอเคอันนี้ใช่ป่ะเราก็มา บอกได้3คำเลยว่าอันนี้อย่าหาทำแดกไม่ได้อันนี้ไม่เข้ากันอันนี้ ต่อไปก็อันนี้ นะครับ อันนี้ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังชนิดนึงเลยกัน จริงเฮียแม่งเหลืองเหมือนเยี่ยวเลยดูสิ อย่างกับเยี่ยวเลยโอเค ไม่รู้นะว่าอะไรอันนี้ไม่รู้ปิดสปอนเซอร์เรียบร้อยปิดโลโก้ เรียบร้อย อันนี้เราลองมาชิมดูนะว่ารสชาติ ไม่เข้ากันที่เหี้ยเลยแดกไม่ได้ไม่เข้ากันอันนี้ ต่อไปนี่ เป็นน้ำผลไม้ชนิดนึงเหมือนกัน น่าเป็นไฮไลท์ตัวนี้ ปิดสปอนเซอร์เรียบร้อยมองไม่เห็นไม่รู้ว่ารสชาติอะไรไม่รู้ว่าของอะไร เฮียดูสีดิ โรซ่าชัดๆนี่มันโรซ่าชัดๆใช่ปะ นี่นะอันนี้ใช่ไหม โรซ่าชัดโอเค กิน ไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้นะ แบบว่ากินคำนึงนึกถึงพี่โชเล่เลย
อร่อย
อาเจียน ต่อไปเป็นอันนี้นะ น้ำส้มนะจริง น้ำส้ม10 อย่าง ค่อยมีชีวิตชีวาหน่อยเว้ยอันนี้ ค่อยมี น้ำส้มนะครับอันนี้ ลองดูไปได้ปะ ไม่ไหวไม่ไหว ไปไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว ไปไม่ได้นะน้ำส้ม ต่อไปเป็นนี่นะ สีน่าทาน <coughs> สีน่าทานมากเลย โอเคอันนี้ไป กับอันนี้ ไม่รู้ทำทำไมกูทำทำไมเนี่ยจริงๆแม่งไม่มีที่จะเข้าเลยจริง ต่อไปเป็นตัวนี้นะ ปิดเหมือนกันเรียบร้อยชา ปิดเหมือนกัน เรียบร้อยชา เอาแค่นี้พอนะจริงๆ โกคันหมดแล้วจริงมีการวางแผนไม่ดี วางแผนไม่ดีโอเคอันนี้ดูนะครับอันนี้ แดกไม่ได้อีกแล้วอันนี้เหมือนเดิมแดกไม่ได้อีกแล้ว ต่อไปก็อันนี้ครับจริงเป็นน้ำมะพร้าว เป็นน้ำมะพร้าวจริง ดูครับเป็นไงจริง เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ไปได้นะอันเนี้ยได้อยู่ไปได้ไปได้อันเนี้ย น้ำมะพร้าวไปได้โอเค มาได้เลยโอเค ครับ วันนี้ก็ทั้งหมด9อันดับอีกอันหนึ่งหมดนะหมดก่อน ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเอาปะ10อันดับรวมกันแล้วแดกเดือว่ามันจะเป็นไงลองดูลองดู แดกดูอ่ะโอเคอันแรกจะเป็นน้ำมังคุดนะ นิดนึงพอไม่ต้องเยอะ นมเปรี้ยวแบรนด์ไหน ดูเองอุ้ย ชีวิต นิดนึง น้ำมะพร้าว สุดท้ายเป็นน้ำอัดลม นิดนึง เคซ่าจัดเลยดูดิ แค่เห็นสีหน้าหมอก็ลอยมานะดูดิจริง10 อันดับเครื่องดื่มในเซเว่น วันนี้เรามาผสมกันลองดู นั่นไง นั่นไงล่ะจริงๆรสชาติของอีกทีนึงไม่ชัด ไม่ไหวกินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้อันนี้ ก็คือวันนี้ ก็จะจบแล้วมาทำให้ดูเป็นทดลองแล้วกัน10 อันดับที่กินกับโกโก้ครั้นนะบางทีเราแบบว่าช่องอื่นอ่ะเขาทำช่องอื่นเขาไม่ทำใช่ป่ะเราทำอะไรที่แปลกๆเดี๋ยวจะทดลองอย่างนี้ถ้าชอบยังไง ถ้าหากว่าดูแล้วคิดว่าอันไหนเข้าที่สุดคอมเมนต์มานะข้างล่างคอมเมนต์มาได้ว่าอันไหนเข้าที่สุดจริงๆแต่ถามว่า อย่าไปทดลองเลยจริงๆอ่ะกินกับนมอ่ะอร่อยสุดแล้วจริงๆโอเคก็ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรแล้วก็คือถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับสวัสดีครับ